Please กระเด้ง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 ฮัตเตอร์กระเด้ง
แล้วจะไปตลาดแล้วไปก็น้ำท่วมแล้วหนูโดน
ไปไหนเดี๋ยวมันนะพับกระเด้งหูกระเด้งเกือบเกือบเกือบลงถนนแล้วฮัตเตอร์
ร้อน น้ำท่วมยังหลงโดน
เออ เออกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป ไอ้มันอยู่ถนนเลย
ไอ
มันโดนถนนเลยโอ้โห
เงินเขาจะเข้าว่าพี่เก๋
นี่ไปไหนเนี่ยวัดกระตกแมป
วันนั้นไปกด
ว้าว
วันนั้นเขาจะให้กี่เดือน
ว้าวเดี๋ยวจะติดติดติดบักติดบักโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห
ไอ้ที่ว่าคนแก่หกสิบขึ้นไปที่เข้าในบัตรนะ
บักหล่นเลยบัก อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ยโอ้โห
ที่ว่าไม่เกี่ยวกับรูดของนะนะห้าร้อยอะไรนะ
โอ้โห โดนถนนแล้วด้วยโดนถนนแล้วพับ จะโดนรถสวนเปล่าวะ อีนี่ดีมันจะโดนรถสวนเปล่าโอเครถน่าจะ
เออแล้วเขาเข้ากี่เดือนมันรู้เห็นออกข่าว
โอ้ ลาก่อนเลยปั๊บไม่โดน
เขาเขา งวดที่แล้วไปเอา ไปเอาบ้าน
ขยับโอ้โห
งวดที่แล้วไปเอาบ้านใครเขา
ปาเตอร์ฟ้า
บ้านใคร
อือโอ้โห ติดบั๊ก โอ้โห ติดบั๊ก ตายโอ้ติดบั๊กติดบั๊กโอ้โหรถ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 พังรถพังรถ โอ้ติดบั๊กอะไรเนี่ย ติดบั๊กรถพังเลยไงเนี่ย เออเออมันจะเด้งไปแล้วเออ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 กระเด้งโอ้ไปไหนวะน่าเดา
เอ้ยคนละครึ่งรูดรูดเหล้าแดกนู่น เนาะ
เออต่อ ต่อ ต่อ เอ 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 เอ
เอามันมีด้วยเหรอคนละครึ่งเหรอกรุงเทพไม่มีว่ะตำรวจเห็นโดนว่ะ
โอ้โหเด้งไปไหนเนี่ยรถจะพังไหมเนี่ย
คนละครึ่งให้รูดของอย่างเดียว บ้านนอกเรา
ว้าวไปอวกาศไป
บ้านนอก
ไปดวงจันทร์แล้วเฮ้ยไปดวงจันทร์แล้วไอ้แฮมสเตอร์
ไม่บ้านนอกเราก็คงไม่เป็นไรอะ
โอ้ย
แต่กรุงเทพอะถ้าคนละครึ่งมันรูดเป็นเงินไม่ได้ไง
เธอไปซื้ออะไรวะ รถนี้มันมาซื้ออะไรวะไม่ตัดออก
แต่ร้านค้านะเขาก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเพราะมันในเมืองอะเนาะ
เฮ้ยหน้าแรกรถมันไม่พังนี่หว่าเนี่ยหน้าแรกรถมันไม่พังแต่รถแต่หน้าแรกรถพังเฉยเลย ไม่สงสัยฮะ โอ้ โหไปอวกาศแบบเอียงเอียงหืมหมดเลยเนี่ยปัวโมโหโมโหโอ้โหอยู่ไหนดิโอ้โห
ไม่ถ้า ถ้าแกได้เงินพันหนึ่งพี่เก๋ก็บอกเขาถ้าแกใช้นั่นไปก่อนหนูจะได้ไม่ต้องโอนเพราะว่าอายุมันกินเยอะเนาะ
รถพังมาเดินอ่ะ อี เกือบอยู่ถนนแล้ว หน้าแรกรถมันไม่พังแต่มันพังเฉย
ไม่ถ้าได้อะก็ทักมาบอก แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้จะโอนพันหนึ่งไปให้ฝากส่งให้แม่หน่อยอย่างนี้ไงเข้าใจปะ
อีกที เฮ้ย ปิดไป
โอ้ยนุหมายพี่หาตังค์คนเดียวพี่ตุ้ยวิ่งรถแม่งก็ไม่ค่อยได้เลยป่ะพี่เก๋
ปิดไป ปิดไป
และหานี่กิน
ปิดไปโอ้
กินเหมือนสมชื่อเลยพายุ
ตาย เรียบร้อย โอ้บินต่อ อยากบินต่อบินไปอวกาศว้าว